ว่าถ้าใช้นะครับเรื่องนะครับความน่าจะเป็น sample space ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีทั้งหมดนะครับเท่าไหร่นะครับ ก็คือนะครับมีจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดเท่ากับ สิบสี่ นะครับเหตุการณ์ ก็คืออะไรครับก็คือว่าไล่ตั้งแต่นะครับเลขหนึ่งเลขสองเลขสามตัวนี้นะครับไปจนถึงนะครับเลขสิบสี่นั่นเองนะครับแต่ว่านะครับตัวนี้สิ่งที่เราสนใจนะครับก็คือว่าเหตุการณ์ที่นะครับโยนเลขหนึ่งออกไปนะครับก็คือนะครับมีกรณีเดียวนะครับตัวนี้ ขึ้นเลขหนึ่งนะครับจากทั้งหมดสิบสี่กรณีขึ้นเลขหนึ่งเป็นหนึ่งกรณีดังนั้นนะครับถ้าถามนะครับความน่าจะเป็นนะครับตัวนี้ ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็คือจะต้องมีค่าเท่ากับนะครับหนึ่งในสิบสี่จริงไหมครับ มันสามารถเกิดได้ทั้งหมดนะครับสิบสี่หน้านะครับเลขหนึ่งถึงสิบสี่แต่ว่านะครับคัดตัวที่หงายหน้าเลขหนึ่งออกไปเท่านั้นนะครับก็คือความน่าจะเป็นในการถูกคัดของมันนะเป็นหนึ่งในสิบสี่ ดังนั้นตรงนี้นะครับ ความน่าจะเป็นของเรื่องนะครับ การทดลองลูกเต๋านะครับอุปมาอุปไมยกับการนะครับแผ่รังสีนะครับของธาตุกัมมันตรังสีเราจะแทนค่าตัวเลขความน่าจะเป็นนี้เป็นสัญลักษณ์แลมดาครับ สัญลักษณ์แลมดาตัวนี้นะครับเขาแทนนะครับค่าที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่านะครับ ดี เค นะครับ ดี เค constant นะครับ ดังนั้นสรุปแล้ว ดี เค constant ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวเลขที่บอกความน่าจะเป็นนั่นเองถ้า lambda นะครับเช่นในกรณีนี้ lambda จะมีค่าเท่ากับหนึ่งในสิบสี่นะครับมันหมายความว่าอะไรหมายความว่านะครับโอกาสที่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ โอกาสที่นะครับลูกเต๋าจะถูกคัดออกหรือว่าสลายไปนะครับจะมีทั้งหมดหนึ่งจากนะครับทุกๆสิบสี่ตัวนั่นเอง ดังนั้นหลักการเดียวกันนะครับเขาก็นะครับเอามาใช้ในการอธิบายเรื่องนะครับ ปรากฏการณ์กัมมันตรังสีนะครับสมการทั้งหมดที่อยู่ในเรื่องนี้นะครับที่ใช้นะครับ หลักๆแล้วจะมีดังนี้ครับ ก็คือนะครับ A นะครับมีค่าเท่ากับ lambda คูณ n นั่นเองครับ แล้ว A ตัวนี้นะครับอาจเขียนได้อีกรูปหนึ่งก็คือมีค่าเท่ากับนะครับ diff n by diff t นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่นะครับค่อนข้างในเรื่องแคลคูลัสนะครับอัตรานะครับการสลายไปนะครับของ นะครับนิวเคลียสของธาตุกัมมันตรังสีนะครับเทียบกับเวลานะครับตัวนี้สรุปแล้วนะครับก็คือ A นะครับก็คือเป็นอัตราการสลายตัวนะครับเราแทนออกมาให้มันอยู่ในหน่วยนะครับนิวเคลียสนะครับ นิวเคลียสต่อวินาทีนั่นเองครับ ดังนั้น A ตัวนี้อัตราการสลายตัวนะครับ เราจะเรียกชื่อใหม่ของมันได้ว่านะครับ ตัวนี้เราเรียกว่ากัมมันตภาพนะครับ ดังนั้นถ้าโจทย์พูดถึงคำว่ากัมมันตภาพให้เรานึกถึงเสมอเลยครับว่ามันคืออัตราการสลายตัวนะครับ กัมมันตภาพ A นะครับมีค่าเท่ากับ lambda lambda เราก็บอกไปแล้วนะครับว่านะครับมันคือนะครับ decay constant นะครับ ภาษาไทยเราเรียกว่านะครับค่านิตการสลายตัวนั่นเอง สุดท้ายแล้วนะครับ n n ตัวนี้ก็คืออะไรครับ n ตัวนี้ครับก็คือเป็นนะครับจำนวนนะครับจำนวนนิวเคลียสที่มีอยู่ในขณะนั้นนั่นเองครับนะครับดังนั้นนะครับตัวนี้ a เท่ากับ lambda คูณ n นะครับคือสูตรหลักเลยนะครับที่เราจะใช้นะครับในการคำนวณเรื่องนะครับเกี่ยวกับธาตุกัมมันตรังสีนะครับ จากนั้นนะครับสูตร a เท่ากับ a เท่ากับ lambda คูณ n นะครับแล้วก็ยังจะมีสูตรอื่นต่ออีกนะครับ สูตรอื่นต่อนะครับสูตรที่เราคุ้นเคยกันดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือนะครับ n เหลือนะครับตัวนี้นะครับเท่ากับนะครับ n เริ่มก็คือให้เป็น n ศูนย์นะครับส่วนด้วยนะครับตรงนี้สองยกกำลังนะครับ t ส่วน t นะครับ เมื่อ t นะครับคือเวลาที่ใช้ที่ทำให้สารที่ตอนแรกมีปริมาณเท่านี้ในตอนหลังเหลือปริมาณนะครับเท่า n เหลือตัวนี้นะครับ ส่วนค่า t ใหญ่ตัวนี้นะครับก็คือนะครับเป็นนะครับมีค่า half life นั่นเอง ค่า half life ก็คืออะไรครับ ก็คือค่าเวลาที่ใช้นะครับในการที่ทำให้สารที่มีอยู่ในตอนแรกสลายไปจนเหลือครึ่งหนึ่งนะครับของตอนแรกนั่นเองครับ จากนั้นนะครับสูตรต่อมาที่เราจะต้องจำไว้ครับก็คือว่านะครับ lambda นะครับค่า decay constant นะครับเท่ากับ ln สองนะครับ ln สองตัวนี้จำไว้เลยก็ดีครับมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้าสาม นะครับ ln lambda เท่ากับนะครับ ศูนย์จุดหกเก้าสาม ส่วนด้วย t นะครับดังนั้นตรงนี้ก็คือจะเป็นนะครับความสัมพันธ์กันระหว่างนะครับค่า half life กับนะครับค่าตัวนี้นะครับ lambda decay constant นั่นเองจากนั้นนะครับยังมีอีกสมการหนึ่งนะครับที่นะครับไม่ค่อยสำคัญแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับแต่ว่ารู้ไว้ก็ดีนะครับก็คือนะครับ n เหลือนะครับมีค่าเท่ากับนะครับ n ศูนย์นะครับ e ยกกำลังลบ lambda t นะครับแต่ว่านะครับสูตรนี้ไม่ต้องไปจำมากก็ได้ครับตรงนี้หลักๆแล้วที่เราต้องใช้นะครับก็คือสูตร a เท่ากับ lambda คูณ n นะครับ n เหลือเท่ากับ n เริ่มก็คือ n ศูนย์นะครับส่วนด้วยสองยกกำลัง t ส่วน half life แล้วก็ lambda เท่ากับนะครับ ln สองส่วนด้วยนะครับ half life นั่นเอง ดังนั้นสมการในข้อนี้ครับเขากำลังใช้บอกอะไรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ a เท่ากับ lambda คูณ n นะครับ ถ้าในตอนนั้นนะครับ n นะครับมันมีเหลือทั้งหมดเท่ากับนะครับสองร้อยแปดสิบนะครับสองร้อย สองร้อยแปดสิบ หน่วยนะครับ แล้วก็ถ้า lambda นะครับมันมีค่านะครับเท่ากับหนึ่งส่วนสิบสี่นะครับ ก็คือเป็นตัวเลขความน่าจะเป็นนั่นเองครับ แสดงว่าการ a นะครับเท่ากับ lambda คูณ n ก็คือเอาหนึ่งส่วนสิบสี่นะครับคูณสองร้อยแปดสิบนะครับ จะมีค่าออกมาได้เท่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองครับ เป็น ยี่สิบ หน่วยนะครับต่อวินาทีนะครับ ถ้าหน่วยตัวนี้หมายถึงนะครับจำนวนนิวเคลียสนะครับสองร้อยแปดสิบ นิวเคลียส แสดงว่าอัตรา A กัมมันต A กัมมันตภาพนะครับ หรือว่าอัตราการสลายนะครับ จะมีค่านะครับเป็น ยี่สิบ นะครับนิวเคลียสต่อวินาทีนั่นเอง สรุปแล้วนะครับตัวนี้ก็คือเป็นการนะครับสูตรตัวนี้มีที่มาจากหลักการความน่าจะเป็นธรรมดาเลยครับ ความน่าจะเป็นที่ว่านะครับ ทุกๆนะครับตัวนี้ทุกๆสิบสี่ตัวนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่หายไปนะครับ แสดงว่าถ้ามีสองร้อยแปดสิบตัวในขณะนั้นจริงไหมครับ ก็คือนะครับมันจะหายไปเท่าไหร่ครับ ก็คือหายไป ยี่สิบ ตัวนะครับ ในเวลาหนึ่งวินาทีนั่นเอง ดังนั้นตรงนี้นะครับก็คือความหมายของ A นะครับ ดังนั้นเรามาดูนะครับว่าข้อนี้มันเกี่ยวอะไรกับลูกเต๋านะครับ ก็คือเขาใช้เปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆครับ ลูกเต๋าแต่ละตัวแทนนิวเคลียสจริงไหมครับ ถ้านิวเคลียสตัวนี้มันจะสลายตัวไปนะครับ ด้วยนะครับตัวนี้ ลูกเต๋าสิบสี่หน้าเลือกเลขหนึ่งออกไป สรุปแล้วความน่าจะเป็นในการสลายของมันก็คือหนึ่งในสิบสี่นะครับ สามารถเอามาเทียบนะครับกับตัวนี้ธาตุกัมมันตรังสีจริงได้ธาตุกัมมันตรังสีจริงนะครับ ก็คือมันจะมีตัวเลขนะครับที่ใช้บอกนะครับว่ามันมีความน่าจะเป็นที่นิวเคลียสแต่ละตัวมันจะสลายไปเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับลูกเต๋าเลยนะครับ แสดงว่านะครับมันอาจจะมีนะครับธาตุบางชนิดที่อัตราการสลายของมันนะครับ เป็นความน่าจะเป็นหนึ่งในสิบสี่นะครับ เหมือนลูกเต๋า ดังนั้นเราก็เอามาใช้นะครับในการนะครับแทนกันได้นั่นเอง สรุปแล้วในเรื่องลูกเต๋านะครับ ตัวนี้เวลาที่เขาบอกมานะครับ ตัวนี้เราก็สามารถใช้สูตรเดียวนะครับ กับสูตรเรื่องนะครับกัมมันตรังสีได้เลยนะครับ ก็คือสูตรนี้ครับ โดยที่นะครับสูตรนี้จากสูตร A เท่ากับ lambda คูณ n นะครับ อันนี้ในเรื่องลูกเต๋านะครับ แล้วก็ตรงนี้ในเรื่องนะครับ สารกัมมันตรังสีนะครับ แลมดาตัวนี้นะครับแทนเท่ากับค่า decay นะครับ constant ส่วนในเรื่องลูกเต๋านะครับแลมดาตัวนี้นะครับก็คือว่าเป็นค่านะครับความน่าจะเป็นนั่นเองครับ ตัวนี้ที่เรามาเทียบกันให้ดูนะครับก็คือมันเป็นปริมาณเดียวกันแต่ว่าถ้ามองในแง่มุมลูกเต๋ากับสารกัมมันตรังสีที่เกิดในโลกจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ สรุปแล้วแลมดานะครับก็คือเป็น decay constant จะเป็นตัวเลขที่บอกความน่าจะเป็นในการสลายตัวนะครับเหมือนกับความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าจะถูกคัดออกนั่นเอง n นะครับก็คือนะครับเป็นนะครับตัวนี้จำนวนนะครับ จำนวนอะไรก็คือจำนวนนิวเคลียสนะครับ จำนวนนิวเคลียสที่เหลืออยู่ขณะนั้นนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ n ในที่นี้ก็คือจะแทนอะไรก็คือแน่นอนจำนวนนะครับลูกเต๋าที่เหลืออยู่นั่นเองครับ เพราะเราให้ลูกเต๋าแต่ละตัวแทนนิวเคลียสนะครับที่มีโอกาสสลายตัวได้เท่าๆกันนั่นเองครับ นะครับ สุดท้ายแล้วสองตัวนี้นะครับก็คือมันจะมีค่า t นะครับก็คือเป็นค่า half life นะครับตัวนี้ เหมือนกันสามารถเอามาเทียบกันได้นั่นเองครับ สรุปแล้วตัวนี้ค่า half life ในเรื่องลูกเต๋านะครับก็คือว่านะครับตัวนี้ เป็นนะครับตัวนี้ต้องทอยกี่ครั้งนะครับลูกเต๋านะครับจะถูกคัดออกจนเหลือนะครับประมาณครึ่งหนึ่งของตอนแรกส่วนค่า half life ในที่นี้นะครับก็คือว่านะครับเป็นนะครับจำนวนการนะครับ ไม่ใช่ครับก็คือเป็นเวลานะครับที่ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนนะครับตัวนี้ถ้ากัมมันตรังสีนะครับถึงจะถูกสุ่มให้สลายออกไปนะครับจนเหลือเป็นครึ่งหนึ่งของที่มีในตอนแรกนะครับ สุดท้ายแล้วข้อนี้นะครับตัวนี้ ความสัมพันธ์ที่เหมือนกันเลยก็คือนะครับแลมดานะครับความน่าจะเป็นในการสลายนะครับเอามาเทียบกันได้นะครับตัวนี้ นะครับ สิบสี่นิวเคลียสจะมีหนึ่งที่สลายออกไปนะครับสิบสี่ลูกเต๋าจะมีหนึ่งที่สลายออกไปจริงไหมครับถ้าตรงนี้สองร้อยแปดสิบนิวเคลียสก็คือจะมีประมาณยี่สิบนิวเคลียสที่สลายออกไปนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับ ส่วนนะครับ n ก็คือจำนวนนิวเคลียสที่เหลืออยู่จริงไหมครับ เดี๋ยวนี้ก็เทียบกับจำนวนลูกเต๋าที่เหลืออยู่ได้นะครับการทอยลูกเต๋าแต่ละครั้งนะครับก็คือมันจะถูกคัดออกไปเรื่อยๆนะครับจำนวนครั้งก็คือแทนนะครับเปรียบเสมือนนะครับเป็นเวลานะครับที่ผ่านไปนานขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ นิวเคลียสนะครับก็คือจะถูกคัดออกให้สลายไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นสรุปแล้วนะครับข้อนี้ เขาถามถึงอะไรเขาถามถึงค่าครึ่งชีวิตของลูกเต๋าจะมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ โดยที่เขาให้อะไรมาครับเขาให้นะครับตัวนี้นะครับ ลูกเต๋านะครับพิเศษมีสิบสี่หน้าแต่ละหน้าหมายถึงตัวเลขนะครับหนึ่งถึงสิบสี่ นะ ดังนั้น list มาครับเขาถามถึงอะไรเขาถามถึงนะครับ ค่า t นะครับ half life ของลูกเต๋านะครับ แล้วเขาให้อะไรมาครับ ก็คือเขาให้นะครับตัวนี้เป็น lambda นั่นเองครับ เพราะว่าข้อนี้เขาบอกว่าลูกเต๋านะครับ เลขหนึ่งถึงสิบสี่นะครับ แล้วก็ถ้าโยนปุ๊บคัดเลขหนึ่งออกไป ความน่าจะเป็นที่มันจะถูกคัดก็คือหนึ่งในสิบสี่นั่นเองนะครับ งั้นข้อนี้ถ้าเทียบกันนะครับ ตรงนี้ความน่าจะเป็นก็คือ lambda จริงไหมครับ lambda เท่ากับหนึ่งในสิบสี่นะครับ เขาบอก lambda มาต้องการถาม t เราจะใช้สูตรอะไรครับ ก็คือสูตรเดียวนะครับ กับเรื่องนะครับกัมมันตรังสี lambda นะครับมีค่าเท่ากับ ln สองส่วนด้วย t นะครับ แล้วก็ยกสูตรมาเลยจาก lambda นะครับ เท่ากับดังนี้ครับ เขาให้ t จากนั้นนะครับตัวนี้เขาถาม t นะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้แทน lambda ลงไปเป็นหนึ่งส่วนสิบสี่นะครับ เท่ากับ ln สองส่วน t นะครับ ดังนั้นสรุปแล้วข้อนี้ก็คืออะไรครับ ข้อนี้ก็คือว่านะครับ t นะครับลูกเต๋า ก็ต้องมีค่าเท่ากับนะครับ ย้ายนะครับขึ้นไปคูณกันนะครับ สิบสี่ ln สองนั่นเองครับ สรุปแล้วข้อนี้ก็คือไม่ยากนะครับเขาถามง่ายๆ ให้ lambda มา t นะครับ ถ้าใครจำสูตร lambda เท่ากับ ln สองส่วน t นะครับ จากชุดสูตรนะครับ ตัวนี้ของเรื่องกัมมันตรังสีทั้งหมด ถ้าใครจำได้นะครับ ก็คือตอบได้เลยนะครับ ว่ามันมีค่าเท่ากับ สิบสี่ ln สองนะครับ สรุปแล้วนะครับ การทดลองเรื่องลูกเต๋าเนี่ย มันจะเป็นการทดลองที่นะครับ ช่วยให้เราเข้าใจภาพนะครับของธรรมชาติการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีได้มากขึ้นนะครับ ว่าทุกนิวเคลียสเนี่ยมันมีโอกาสสลายได้เท่ากัน แต่ว่านะครับธาตุแต่ละตัวนะครับ จะสังเกตได้ว่าบางตัวก็สลายเร็ว บางตัวก็สลายช้านะครับ ยูเรเนียมนะครับ สลายตัวช้ามากๆนะครับ ถ้าเทียบกับคาร์บอน สิบสี่ นะครับ ก็คือแสดงว่านะครับ มันต้องมีตัวเลขความน่าจะเป็นนะครับ ที่บอกนะครับ ความน่าจะเป็นในการสลายนะครับ ของตัวลูกเต๋าต่างกัน จริงไหมครับ ตัวเนี้ย ถ้าความน่าจะเป็นในการสลายมาก แสดงว่ามันก็จะหายไปเร็ว จริงไหมครับ ถ้าความน่าจะเป็นน้อยนะครับ มันก็จะช้าลงกว่านะครับ อย่างเช่นในข้อนี้นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเปรียบเทียบว่าลูกเต๋านะครับ มันมีนะครับ ความน่าจะเป็นในการสลายหนึ่งในสิบสี่นะครับ จากการบอกว่าจำนวนหน้าลูกเต๋าทั้งหมดส่วนด้วยนะครับ ตัวเลขที่จะต้องการคัดออกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับต้องรู้ว่าเขาใช้เปรียบเทียบอะไรนะครับ ตัวนี้ความน่าจะเป็นในการคัดออกก็เหมือนกับค่าแลมดานะครับ ค่าคงค่านิดในการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีนะครับจำนวนลูกเต๋าที่เหลืออยู่ขณะนั้นก็คือจำนวนนิวเคลียสที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็ทอยลูกเต๋านะครับไปเป็นจำนวนกี่ครั้งก็เทียบได้กับเวลานะครับในการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีนั่นเอง จากนั้นนะครับถ้าถามถึงลูกเต๋านะครับถ้าเราจำสูตรกัมมันตรังสีได้นะครับแล้วก็จำความสัมพันธ์นะครับ ตัวนี้ได้เราก็สามารถยกสูตรมาตอบได้เลยครับ ข้อนี้ ให้หน้านะครับ มาทั้งหมดกี่หน้าแล้วก็ให้กรณีมาว่าขึ้นเลขหนึ่งเท่านั้นค่อยคัดออกนะครับก็มีค่าเท่ากับนะครับให้ความน่าจะเป็นมาก็คือ decay constant นะครับ จากนั้นนะครับข้อนี้เขาให้อะไรมาต่อครับเขาถามเลยครับถามว่านะครับค่าครึ่งชีวิตลูกเต๋าเป็นเท่าใดนะครับ ดังนั้นตรงนี้ถ้าใครจำสมการที่ว่านะแลมด้าเท่ากับลอนสองส่วน t ได้แล้วก็นะครับยกมาแทนได้เลยครับ ต้องการถาม t นะครับยกสูตรแลมด้าเท่ากับลอนสองส่วน t แทนค่าแลมด้าไปเป็นหนึ่งส่วนสิบสี่นะครับ ลอนสองเราก็ติดไว้นะครับเพราะช้อยเขาต้องการให้เราติด ย้ายข้างมาจบแค่นี้ง่ายๆครับเราก็ตอบได้เลยว่านะครับ ค่าครึ่งชีวิตลูกเต๋านะครับแลมด้ามีค่าเท่ากับนะครับสิบสี่คูณลอนสองนั่นเอง ดังนั้นสรุปแล้วข้อนี้ที่เขาให้มา หนึ่งพัน ลูกนะครับตัวนี้ก็คือหลอกนะครับเขาไม่ได้ถามว่านะครับถ้าเวลาผ่านไปเท่านี้เท่านี้นะครับมันจะถูกคัดออกไปเท่าไหร่นะครับ แต่ข้อนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือนะครับเขาอาจจะให้กรณีนี้มานะครับ ลูกเต๋านะครับ มีทั้งหมดนะครับ สิบห้าหน้านะครับ ก็คือมีเลขนะครับตั้งแต่มีเลขนะครับเลขตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบห้านะครับเขียนไว้อยู่ แต่ละหน้านะครับหนึ่งหน้ามีหนึ่งเลขนะครับสิบห้าหน้าก็สิบห้าเลข ดังนั้นตรงนี้นะครับถ้าโจทย์เขาบอกว่านะครับ โยนลูกเต๋า โยนลูกเต๋าเสร็จนะครับคัดนะครับ คัดหน้าที่หงาย หงายเลยครับหงายเลขนะครับ หงายเลขหนึ่งนะครับ เลขหกแล้วก็เลขเจ็ดนะครับออกไป แสดงว่าข้อนี้เขากำลังบอกความน่าจะเป็นนะครับก็คือค่าแลมด้านะครับตัวนี้ค่านิดในการสลายตัวนะครับของลูกเต๋านั่นเองครับ ดังนั้นถ้าตรงนี้เราก็ต้องรู้นะครับว่า มันมีได้ทั้งหมดสิบห้ากรณีนะครับแล้วกรณีที่มันอาจจะถูกคัดออกคืออะไรได้บ้างก็คือขึ้นเลขหนึ่งขึ้นเลขหกขึ้นเลขเจ็ดนะครับเราไม่ต้องสนนะครับตัวเลขขนาดตัวเลขเราสนแค่ว่ามีกี่กรณีที่มันจะถูกคัดออกนะครับ ตัวนี้ มันก็คือนะครับมีทั้งหมดได้ประมาณสามกรณีที่จะถูกคัดออกจริงไหมครับดังนั้นข้อนี้ถ้าเขาให้มาว่านะครับคัดเลขหนึ่ง หก เจ็ดออกไปก็คือนะครับเป็นนะครับ สามส่วนสิบห้าก็คือแลมด้าเป็นหนึ่งส่วนห้านั่นเองครับ แต่ข้อนี้เขาบอกว่ามีสิบสี่หน้านะครับคัดแค่นะครับกรณีที่ขึ้นเลขหนึ่งออกไปแล้วก็นะครับเขียนเป็นนะครับ ได้เป็นหนึ่งส่วนสิบสี่นั่นเองแค่นี้จบครับ ดังนั้นสรุปนะครับ ถ้าคัดนะครับตัวนี้หนึ่งหกเจ็ดนะครับ มีทั้งหมด สาม กรณีที่จะถูกคัดออกจากทั้งหมด สิบห้า กรณีที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้ก็คือเป็นสามส่วนสิบห้าหรือหนึ่งส่วนห้านั่นเองนะครับ ก็ดูไว้เพราะมันแตกต่างกันนะครับ กับการบอกของข้อนี้นะครับ ดังนั้นนะครับฟิสิกส์นะครับข้อ PAT สองตุลานะครับ ตรงนี้ของปีห้าสองครับก็จบลงนะครับ ตรงนี้จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ choice ที่เราทำมานะครับของโจทย์นะครับ ตั้งแต่ข้อ เจ็ดสิบ กว่าๆมาจนถึงข้อร้อยเนี่ยนะครับ ถ้าเราเทียบกับระบบเก่าเนี่ยการคำนวณนะครับจะลดลงมากนะครับ ตัวนี้ถ้าคำนวณจริงๆเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่ตัวเลขเขาก็ให้ตอบให้อยู่ในรูปติดตัวแปรนะครับ ไม่ต้องแทนหรือว่าคูณเลขมากนะครับ ก็คือเขาจะเน้นนะครับการที่ให้เด็กนะครับคิดเลขน้อยลงแล้วก็นะครับให้เน้นนะครับการใช้สมการเปรียบเทียบนะว่าค่าอะไรสูงมากน้อยต่ำกว่ากันนะครับ เป็นหลักนั่นเอง ก็คือว่านะครับมันจะประหยัดเวลาให้เรานะครับ ข้อดีอย่างของมันนะครับ ก็คือประหยัดเวลาว่าถ้านะครับเรานะครับตัวนี้ไม่ต้องคิดเลขนะครับ ตัวนี้ถ้าเรานะครับตั้งสมการออกมาถูกทางนะครับ เราก็สามารถนะครับเทียบนะครับกันได้ถูกได้เลยนะครับ แต่ว่านะครับถ้าให้พี่ประเมินคุณภาพของข้อสอบนะครับตัวนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าลักษณะการใช้ภาษานะครับ แล้วก็นะครับความรัดกุมนะครับ ความถูกผิดความแม่นยำนะครับของการออกข้อสอบ แล้วก็การวาง choice เนี่ยนะครับของระบบเก่าอย่างเช่น เอ เน็ต นะครับกับ Entrance ตัวนี้มันจะแม่นกว่านะครับ เพราะว่านะครับ จากที่ทำมานะครับ PAT นะครับ โดยเฉพาะตุลานะครับ ตัวนี้จะสังเกตเห็นได้ว่ามีหลายข้อนะครับที่ข้อความนะครับมันกำกวมแล้วก็อาจจะถูกอาจจะผิดก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ ก็คือนะครับเราก็ต้องเดาใจคนออกข้อสอบนะครับ แล้วก็นะครับคิด นะครับลองคิดดูนะครับว่าคนออกข้อสอบเขาน่าจะคิดแบบไหน แล้วก็ตอบไปตามนั้นนะครับ ตรงนี้เพราะว่านะครับพี่สังเกตมาดูนะครับข้อสอบเนี่ยมันจะนะครับน่าจะออกนะครับอาจมีเกณฑ์ที่ว่าผิดหรือว่าควรจะให้คะแนนเด็กฟรีหลายข้อเลยนะครับ แต่ว่านะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเกิดไม่ผิดจริง ๆ หรือว่านะครับคำนวณไม่ได้จริง ๆ ตัวนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ยอมนะครับกับคำเฉลยให้เด็กนะครับ ตรงนี้ นะครับดังนั้นตัวนี้นะครับเราจะเสียสิทธิประโยชน์ของเด็กไปเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เราจะเรียกร้องไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ ดังนั้นพี่ก็ขอให้บอกไว้นะครับ ข้อสอบนะครับมันค่อนข้างง่าย ดังนั้นมันจะไปวัดกันข้อที่นะครับต้องออกเดาใจคนออกข้อสอบ ดังนั้นก็ขอให้น้องเดาใจให้ถูกนะครับ ตรงนี้ว่าเขาน่าจะตอบอะไรจริงไหมครับ ตรงนี้นะครับ ครับ ดังนั้นสรุปแล้วฟิสิกส์นะครับมันค่อนข้างจะออกข้อสอบง่ายลงนะครับ ถ้าเทียบกับระบบเก่า ดังนั้นเป็นวิชาที่นะครับจำนวนข้อน้อยนะครับ แต่คะแนนนะครับก็นะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับวิชาอื่นนะครับ เทียบจำนวนข้อกัน ดังนั้นก็ขอให้น้องเก็บฟิสิกส์ไว้ให้ดีนะครับ ตรงนี้มันจะช่วยให้คะแนน PAT สองนะครับ วิทยาศาสตร์ของเรานะครับ ก็คือนะครับ ไม่ไม่ไม่ตกนะครับ ไม่ตกค่ามาตรฐานนะครับของประเทศแน่นอนครับ ตรงนี้ก็ขอฝากนะครับไว้ทบทวนไว้ด้วยนะครับ